ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสีหสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง เป็นผู้เคารพธรรม ก็ความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ในเวลาเย็นพญาราชสีห์ออกจากที่อาศัยแล้ว บิดกาย ชำเลือง ดูรอบๆทางสี่ทิศ บรรลือสีหนาทสามครั้ง แล้วก็หลีกไปหากิน ราชสีห์นั้นแม้จะจับช้าง ก็จับได้แม่นยำไม่พลาด แม้จะจับกระบือก็จับได้แม่นยำไม่พลาด แม้จะจับโคก็จับแม่นยำไม่พลาด แม้จะจับเสือเหลืองก็จับได้อย่างแม่นยำไม่พลาด แม้จะจับพวกสัตว์เล็กๆ โดยที่สุดแม้กระทั่งกระต่ายและแมว ก็จับได้แม่นยำไม่มีพลาด ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพญาราชสีห์นั้นคิดว่า ช่องทางหากินของเราอย่าเสียไป ภิกษุทั้งหลาย คำว่าสีหะ เป็นชื่อของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อาการตถาคตแสดงธรรมแก่บริษัทเป็นสีหนาทของตถาคตแท้ คือตถาคตแสดงธรรม หนึ่ง แม้จะแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ก็แสดงโดยเคารพ ไม่แสดงโดยไม่เคารพ สอง แม้จะแสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ก็แสดงธรรมโดยเคารพ ไม่แสดงโดยไม่เคารพ สาม แม้จะแสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลาย ก็แสดงโดยเคารพ ไม่แสดงโดยไม่เคารพ สี่ แม้จะแสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ก็แสดงโดยเคารพ ไม่แสดงโดยไม่เคารพ ห้า แม้จะแสดงธรรมแก่ปุถุชนทั้งหลาย ก็แสดงโดยเคารพ ไม่แสดงโดยไม่เคารพ โดยที่สุดแม้จะแสดงธรรมแก่คนขอทาน และพรานนก ก็แสดงโดยเคารพ ไม่แสดงโดยไม่เคารพ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตถาคตเป็นผู้หนักในธรรม เคารพธรรม ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ปัจจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 99 หน้าที่ 168 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาสำหรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในการฟังธรรมคำสอน